1 2 6 เจษฎาพร 59
แปดแล้วยังใครไม่แปดไป เอาแปดมาก่อน
5
มาแปดคนมา
พอยด้วยมีพอยด้วย โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับรายการ
ขาวมากคือตู้ส้นตีนเลยวะ
กับโรงเรียนเอื้อการบริบาล Scott Party Lunch นะคะขอเสียงปรบมือหน่อย นี่เห็นไหมพี่เมย์ขึ้นมาบนเวทีพร้อมกับถุงซานตาคลอสต้องขออภัยจริงๆนะคะเราเตรียมให้ประมาณนี้เนาะเอาแบบกันเองเองนะคะเดี๋ยวพี่เมย์ก็จะไปตามโต๊ะหรือบางทีอาจจะเรียกมาร่วมกิจกรรมด้านหน้าเวทีนะคะสำหรับในช่วงพิธีการช่วงเช้าผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หายใจโล่งท้องกันแล้วเนาะตอนนี้เนาะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเริ่มหิวกันแล้วนะคะในช่วงบ่ายแบบนี้เรามาชิลๆสนุกๆกันนะคะนอกจากจะมีดนตรีเพราะๆให้ฟังกันแล้วใครอยากจะร้องเพลงหรือว่า request เพลงเชิญได้เลยนะแล้วก็ตลอดทั้งในช่วงบ่ายนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เมย์ก็จะมีกิจกรรมโน่นนี่นั่นนะคะเพื่อมาแจกของรางวัลอาจจะมีกฎกติกานิดหน่อยก็คือไม่สามารถเลือกของรางวัลได้นะคือเราจะสุ่มๆจับขึ้นมานะคะเพื่อเซอร์ไพรส์นั่นเองเอาเป็นว่าสำหรับในช่วงแรกนี้เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะหิวเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยทุกท่านได้อิ่มอร่อยกันก่อนนะคะเชิญเสิร์ฟตัวเองได้เลยตามสบายนะคะคุณลูกค้าบริการตัวเองได้เลยนะสำหรับอาหารบุฟเฟ่ของเรานะคะจัดเตรียมไว้ให้แล้วด้านขวาตรงกลางด้านซ้ายครบเลยนะคะตอนนี้ใครหิวข้าวหิวน้ำแเชิญได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจแล้วนะคะลุกขึ้นบริการตัวเองได้เลยนะคะน้องๆหลายๆคนอาจจะแบบเมื่อไหร่พี่เมย์จะขึ้นเวทีหิวข้าวแล้วเนี่ย พอพี่เมย์ขึ้นมาน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวเพราะรู้ว่าได้เวลากินข้าวแล้ว <laughs> แต่ว่าสำหรับช่วงหน้าระหว่างนี้พี่เมย์ขอเกริ่นไว้นิดนึงนะวันนี้ค่ะทางโรงเรียนเอื้อการบริบาลเขามีรางวัลใหญ่3รางวัลมามอบให้สำหรับใครที่อยากจะทำจมูก รู้สึกว่าจะมีหนึ่งคนแล้วใช่ไหมที่แบบว่าจมูกยังไม่เข้าที่แล้วก็มาร่วมพิธีอยู่คนหนึ่งนะทำพี่สับสนไปเมื่อช่วงเช้านะคะ ใครที่อยากจะเสริมความสวยความหล่อนะเรามีแพ็กเกจทำจมูกให้ฟรี3คนเดี๋ยวเราจะเล่นเกมอะไรยังไงเดี๋ยวรู้กันนะคะแต่ระหว่างนี้ให้ทุกคนอิ่มอร่อยกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วก็ระหว่างนี้นะคะเราก็จะมีดนตรีเพราะๆจากทางไมด้าให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยใครอยากจะ request เพลงนะคะหรือว่าร้องเพลงยังไงเนี่ยมาได้เลยใครที่ขึ้นมาร้องเพลงสามารถจับรางวัลได้2ครั้งจัดให้เลยพิเศษเน้นย้ำนะใครที่ขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีพี่เมย์ให้จับไปเลยของรางวัล2รางวัลนั่นเองนะคะเอาล่ะสำหรับช่วงนี้อิ่มอร่อยกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเรากลับมาพร้อมกับกิจกรรมสนุกๆนะคะสำหรับช่วงนี้ส่งต่อให้กับพี่สุดหล่อทางไมด้าโฮเทลเลยค่ะ ไม่ได้ถามจ้ะไม่ได้ถามพี่ถามสาวๆเขา พี่มีคำถามไม่ได้น้อยเป็นคำถามที่ถ้าหากว่าเราเคยเจอกันซ้อมก็น่าจะรู้ดีคำถามที่มันจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เนาะถ้าหากว่าตอบได้พี่มีของรางวัลให้นะคะจับสุ่มได้เลยโอเคป่ะ โอเคนะคำถามของพี่ก็คือ จังหวัดอะไรในประเทศไทยมีต้นไม้เยอะที่สุด เราไม่อิงตามภูมิศาสตร์ของจริงแล้วนะเราเอาตามกฎกติกาของพี่ พี่จะไปทีละโต๊ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นแหม พอถามโต๊ะเดียวแหมอยากมีส่วนร่วมเดี๋ยวจะให้ขึ้นเวทีดูซิใครจะขึ้นบ้างนะ ขอโต๊ะนี้ก่อนขอโต๊ะนี้ก่อนจังหวัดอะไรในประเทศไทยมีต้นไม้เยอะที่สุด ฮะ ทำไมถึงสระแก้ว ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่มีตัวช่วยให้อยู่ภาคใต้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขารู้แล้วใจเย็นเดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ติ๊กตอกพี่ให้ทายอีกครั้งสุดท้ายถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่จะไปโต๊ะนู้นละ อะไรนะคะ ตรังไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่มาทั้งทีก็ต้องแจกหน่อยให้สองคนนี้เป่ายิงฉุบกันใครชนะได้ของรางวัลสองคนนี้เป่ายิงฉุบ เดี๋ยวเพื่อนอ่านหนึ่งสองสามเป่าเดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป่ายิงเดี๋ยวก่อนเอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลังเป่ายิงชุบ ชุบโอเคคนชนะอยู่นี่นะคะเอากระเป๋าให้เลยค่ะน้องสุ่มจับเลยเอ๊ะมีสร้อยทองคำหรือเปล่านะมี iPhone 12 หรือเปล่า บอกไว้ก่อนมันจะอยู่ใกล้ๆของดีมันอยู่ใกล้ๆ ได้อะไรนะ เป็นกระเป๋าผ้าที่รักเราไงอยากจะให้รักโลกนะคะเลยเอากระเป๋าผ้าไปใช้นะโอเค iPhone 12 มีนะมันจะอยู่แบบใต้ๆอ่ะ มา ต้นไม้เยอะที่สุดในประเทศไทยที่อยู่ภาคใต้ได้แก่จังหวัด ถูกต้องเย้เราสายเดียวกันเฮ้ยใครเป็นคนตอบคนแรก ใครเป็นคนตอบคนแรก คนไหนคนไหน คนไหนดีอ่ะให้น้องคนสวยคนนี้แล้วกันนะคะจับเลยจับเลยจับเลย นครศรีธรรมชาติรู้จักว่าต้นไม้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนคำถามที่มันไม่สมเหตุสมผลที่มีเยอะนะคะโอเคต่อไป พี่นี่แหละเอาไป อ่ะมาด้านนี้เดี๋ยวขอมาทางด้านนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่มาทางด้านนี้แน่นอนนะคะต้องอ๋อ มาด้านนี้นะ สาวๆโอ้ยอันนี้ง่ายไปอ่ะดูเขามีสติจุดกล้าดูเขาดูแบบน่าคงรู้ทันเราอ่ะเดี๋ยวเลือกอันที่มันแบบ น่ายากนิดนึง มันง่ายหมดเลยอ่ะสำหรับเขานะ อ่ะคำถามก็คือชาวประเทศอะไรที่รวยที่สุดในโลก เอ้ย เขาไม่รู้อ่ะเรานึกว่าเขารู้ชาวประเทศอะไร พี่ถามชาวประเทศอะไรลูกนะคะมาที่มาต้องแจกถึงแม้จะตอบไม่ถูกก็ตามนะคะที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เมื่อกี้เขาตอบดูไบไปแล้วจ้ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไหนประเทศอะไร ชาว ขอเป็นชาวแล้วกัน ขอเป็นสัญชาติ ยังไม่ถูกพี่มีตัวช่วยให้เริ่มต้นด้วยตัวไอ ชาวประเทศอะไรที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ตัว คะเกือบถูกแล้วค่ะเกือบถูกแต่ไม่ถูก ถูกต้องค่ะชาวไอริชค่ะ ไอริชชื่อก็บอกอยู่แล้วฉันรวยสำหรับเราอยากจะรู้ว่าผู้หญิงกับตู้เย็นมีอะไรที่เหมือนกัน พอจะทราบไหมคะ ผู้หญิงกับตู้เย็นมีอะไรที่เหมือนกัน อะไรนะคะ ไอ้โต๊ะไหนส่งเสียงดังเหรอเมื่อกี้ ชูมือหน่อยสิ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนด้านนู้นแหละรู้ทันอีกแล้วเวลาพี่ถามไม่รู้
เสียน่ะช่องน้ำเสีย
ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาใหม่นะคะผู้หญิงและตู้เย็นมีอะไรที่เหมือนกัน หนูมีตัวช่วยให้ตัวช่วยนะคะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ เฮ้ยก็ได้อยู่แต่มันยังไม่ถูกมันยังไม่ถูกมันยังไม่ถูก เฮ้ยแต่พี่ชอบคำตอบ
พี่ชอบช่องฟิต
พี่ชอบคำตอบจังเลย
พี่ชอบตรงช่องฟิต
ฮะ จ๋า ฮะ เนี่ยเอา
น้ำปั้นน้ำเป็น
น้ำอะไรเอ่ยยืนได้
น้ำอะไรวะ
อะไรนะ เขาตอบว่าอะไรนะ น้ำตื้นใช่ไหมคะ น้ำตื้นยืนได้ใช่ป่ะ ใช่ไหมตอนนั้นอะน้ำยืนไม่น้ำยืนมันมีจากไหนอะไรยังไงเมื่อกี้ให้ไปตอบน้ำตื้น วันไหนไม่มียุง
ก็ยัง15ค่ะ
ทำไมถึงกย15คะ
ก็เส้นทางกัน
โอเค15กันยายนกย15ก็คือไม่มียุงถูกต้องค่ะ จับรางวัลไว้เลยคำถามมันง่ายไป ง่ายไป อ่ะมาโอเคเราเล่นเกมกันพอสังเขปแล้วนะทีนี้พี่ขอกลับไปบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ ใครที่อยากจะทำจมูกออกมาเลยค่ะ ถ้าไม่ออกมาพี่ไปดึงมาเลยนะ เมื่อกี้ใครชูมือขึ้นบ้าง3 2 1 1 ครึ่ง 1 นิด แล้วค่ะให้อีก3วิสุดท้าย 3 2 และแหมทีนี้เราวิ่งกันมาใหญ่เลยอ่ะขอตัดคนนี้คนสุดท้ายนะคะอ๋อ โอ้ยทำไมจิตใจอ่ะ ดูหน้าน้องแบบ อาจารย์พูดแล้วแบบรู้สึกปวดร้าวจิตใจอยากจะทำซะเดี๋ยวนี้
รบกวนคุณเมย์ช่วยสำรวจดั้งด้วยนะคะ ถ้าคนไหนไม่เหมาะสมดันกลับค่ะ
มีไฟฉายส่องไหมฮะไฟฉายส่อง
แล้วก็ ไม่มีนโยบาย
เอาไฟฉายส่อง
ไปเปลี่ยนดั้งเดิมนะคะ ที่ยังไม่ถูกใจ
อันนี้อาจารย์พูดเล่นอันนี้อาจารย์พูดเล่นพี่วายค่ะ ไอค่ะ ดีค่ะโรสค่ะ เมย์ค่ะ เกดค่ะ ธันวาค่ะ เดี๋ยวให้
รุ่นก่อนมีทำนะครับ กลับมาคือแบบหน้าคนละคนเลย
เย้ โอเคผู้ชนะด้านนี้นะคะผู้แพ้รอด้านนี้เลยค่ะเอาโอเคคู่ต่อไปนะคะไม่เราหันหน้าเข้าหาผู้ชนะก่อนตรงนี้นะคะเป่ายิงชุบ โอ้โห เขามาแรงเขามาแรงอ่ะคู่นี้พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเป่ายิงชุบ โอ้ยแพ้จนได้แพ้จนได้นะคะอ่ะต่อไป เป่ายิงชุบ โอ้โหเป่าไปเลยค่ะเร็วๆเป่ายิงชุบโอเค ต่อไปอ่ะพร้อมเป่ายิงชุบ เราก็จะกลิกกับเขาด้วยนะเป่ายิงชุบโอ้ยเป่ายิงชุบ ไป อ่ะมา สุดท้ายเป่ายิง ฮะเนี่ยกับคนนี้เลยคนสุดท้ายอ้าวเป่ายิงชุบ ยังไงเธอเอาใหม่ เอาใหม่พร้อมไหม พร้อมไหมเป่ายิงชุบ โอเค เราได้ผู้ชนะคนแรกแล้วนะคะเหลืออีก5 คน เสียงจะไม่ไหวแล้วเนี่ยเธอ เสียงจะไม่ไหวแล้วทำยังไงดีเราจะหาผู้โชคดีให้ได้นะคะ เร็ว ที่สองสาม โอเคคนต่อไปกระดาษค่ะกระดาษอ้าวเป่ายิงชุบ อะไรใจเย็น ใจเย็น อ๋อเหรอบ้านพี่มีแค่แบบค้อนกระดาษกรรไกรแค่นั้นเอง อ๋อโอเค คนนี้ชนะนะคะต่อไปเลยนับกันเองเลยนับกันเองเลย โอเคต่อไปค่ะต่อไปต่อไป โอ้โหคนต่อไปเลย โอเค อ่ะเป่ายิงชุบ ต่อไป เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบใครคือผู้ชนะผู้ชนะคือใครไปรอด้านนู้นพร้อมกับสาวสวยของเราเลยนะคะกลับเหมือนเดิมกลับเหมือนเดิมเรายังเหลืออีก3 รอบเกมนี้มันไม่ง่ายๆนะ เป็นหลักหมื่นเลยนะอ่ะพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะน้องๆเริ่มได้เลยต่อกันเลย ต่อเลยค่ะต่อเลย ต่อเลย เอ้ยอ่ะ น้องๆมีสตินิดนึงลูกเราชนะเราชนะลูก ต่อที่ชกชก ต่อไปเลยอ่ะเย้ชก ต่อเลยค่ะเอาก็น่าเสียดายแต่ว่าเดี๋ยวพี่มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมอบให้โอเคไหม ถ้าพร้อมแล้วทั้ง4 คนไปขอเพลงกับพี่สุดหล่อด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ
ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่ให้ น้อยก็คอยรัก ได้โปรดอย่าต้องฉันขนาดนั้นไม่นานคงขาดใจ จะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ ขอเสียงคุณหน้าตาดีหน่อยค่ะ ช่วยกันร้องนะคะ
ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลง มันคงเหมือนเดิมและจะคอยเธอยังพูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคง
ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ฉันก็รู้ฉัน และฉันยังทำและพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธ เป็นเส้นชัย
มาในบทเพลงช้าๆนะคะต่อไป เตอร์ด้านหน้าหน่อยได้ไหมเนี่ย อ่ะสาวๆทั้งสี่คนขึ้นไปนะเราจะให้พี่เอ็มของเราไปยืนด้านหลังผู้ที่ตกรอบโอเคไหมพี่เอ็มไปยืนอยู่หลังใครแสดงว่าตกรอบนะแต่ว่าพี่จะให้สิทธิ์ในการล้วงจับของรางวัลได้2ชิ้นโอเคไหมเผลอๆอาจจะเจอ iPhone 13 อะไรอย่างนี้นะคะยังไม่เปิดตัวเราเปิดตัวที่นี่ที่แรกโอเคไหมโอเคยืนด้านหน้าเลยค่ะ ยืนด้านหน้าตรงๆกันเลยเส้นตรงเลยค่ะเส้นตรงเลยโอเค และสำหรับผู้ที่ตกรอบคือใครคะพี่เอ็มไปยืนด้านหลังเลยค่ะ เราจะส่งความอึดอัดนี้นะคะให้กับทางทีมงานของเรานะคะพี่เอ็มเชิญเลยค่ะคนไหนคะ ที่พี่เอ็มรู้สึกว่าเดซิเบลน้อยกว่า เพื่อนนิดนึง คนนี้ใช่ไหมคะ คนขวามือสุด เอาใช่ไหมคะ โอเคนะน้องฟิล์มขอเสียงปรบมือให้กับน้องฟิล์มหน่อยน้องฟิล์มอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นพี่มีของรางวัลให้ จับก่อนเผื่อได้ iPhone ไม่ได้ทำจมูกก็ได้ iPhone ก็ยังดีเนาะเครื่องแบบ 3-4 หมื่นเนาะ อันไหนว่ามันเหลี่ยมๆอะ อยากจะบอกว่ามันเหลี่ยมทั้งกระเป๋าเลยนะอาจจะดูยากนิดหนึ่ง เห็นกระเป๋าเล็กๆแบบนี้แต่ว่ามันยิ่งกว่าขุมทรัพย์บอกเลย หายากเพราะว่ามันมีเหลี่ยมเยอะมาก <laughs> ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย iPhone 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 นานเลยอ่ะ ของรางวัลก็คือ ชิ้นเดียวพอลูกชิ้นเดียวพอชิ้นเดียวพอ โอเค ได้อย่างมัดผมไทยนะจ๊ะเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆหน่อยแล้ว อันนี้อาจารย์แม่อยากจะพูดอะไรกับน้องๆไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ยินดีกับ จมูกใหม่ แต่เมื่อถึงเวลาที่ไปทำแล้วกลัวนะคะไม่ทำหมายถึงสละสิทธิ์ก่อนจะขึ้นไปมอบจะต้องยืนยันสิทธิ์ของตัวเองก่อน ยืนยันสิทธิ์ของตัวเองก่อนนะคะเอาละค่ะ ยืนยันหรือไม่ยืนยันถ้ายืนยันตรงนี้พอถึงวันนัดคิวไม่ทำเป็นพยานนะคะสละสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์รับเงินสด โอเค เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลุงฤดีธัญเจริญนะคะ ชื่อเล่นชื่อดันมิว อยู่ห้องเรียนเพชรค่ะ ก็ยืนยันนะคะที่จะทำหนูอยากสวย
ค่ะขอยินดีนะคะกับจมูกสวย
มีแหนบเป็นของตัวเอง
ชนทิชาเศรษฐนรงค์นะคะ ห้องเรียนทับทิมค่ะ ดิฉันขอสละสิทธิ์ค่ะ
เดี๋ยว
จริงเหรอ
ค่ะ
สวยจริงนะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
นับ 3นับ 2นับ
ทำค่ะ
1 อีกครั้ง เป็นคนโลเลนะคะ ถ้าสมมุติว่า เอาใหม่ค่ะ 1 2
ทำค่ะ
เห็นไหมนางเป็นโรคกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางกลางนางไม่กล้าไปสุดค่ะ